<coughs> คนว่าลานที่ดังเออนี่กูไม่นานดังไอ้นี่กู ดังไอ้ที่นวลเป็นศิลปิน เรียกมาเลยที่นวลดังเล็กอย่างที่แม่มึงเนี่ย เจ็บไตเอ้ง ไม่พุทธแต่ถึงว่าป้านี่กูไม่ถึงกับเมียคนเราต้องจะลาดว่าเมีย จะลาดเออแล้วเมียกูจะลาดแต่ว่ามันแปรกูนี่ อ่าเนื้อกูเนื้อว่าเนื้อว่าเพราะเมียกูมึงกินแหละนี่กี่ปลุกกูยกขึ้นได้ยางกูเกลียดที่สุด เมียเออพอตีนึงไม่ได้เฮ้พามไปตัดยางจักแกนจักเจ้าว่างคนเลงไปปั๊มไป เออได้ไปให้งานเขาเหล่านี่กับนั่งหวงเบือกับลุงเด้อเขาดีกันเราไปเซ่คืนมือกินก็เขาไล่เบือแล้วเนาะ นี่มันจะได้ง่ายซองที่นู้นก็เป้าต่อเรือแล้ว เมียมึงเออไปปั๊มแกนจักเจ้าว่าละตัดปลื้อน้องคืนนี้ควนตอกเตลงอาเติบตอนยางเปียกทีนี้พอได้ยินกับมันป้าเคียงโมไปซองคอสมบูรณ์นะเรื่นเออเนี่ยพี่หนุ่ยกอสมโบแห้งแล้ว มึงแลเจงแต่มันขลาดเมียกูขลาด แต่ตึงตำเปลือก็คือนั่นกูไม่โบนะว่าคำกินข้าวเสร็จกูหลักย่องลงไปใต้ตุ้น ลงตำไรกูหลักปืนลมรถใช่ไหม มึงปล่อยลมรถเอ้กูแลกที่รถยนต์รอรัวยางเบนเนี่ยไปใต้ยางปลือ ทีนี้พอตีนึ่งตามระเบียบแล้วเฮ้ไปพี่หนุ่ยแค้นรักเจ้าไปปีไป ว่ากันตัวเองไปรุ่นรถแต่เดี๋ยวปีจงกาแควรักจอกทีนี้ลงจากเรือนไปงอนเงินงอนเงินพอจักปักเออแล้วพี่หนุ่ยเออนี่มารถรอหลวนเนี่ยแล้ววันนี้ นอนแต่พี่ไม่เตะไปปลือกูพอได้ยินพนันก็ป้าป่วยกลุ่มละกูว่ากูว่า เฮ้ยเจยแป้นกูสำเร็จเลยที่นวล อ่าเออไม่ต้องตัดยางลบมานอนจนลุงแต่ดูได้กำไรหัวเจ้าดู ไม่ได้กำไรหัวเจ้าเพื่อเฮ้พามไหนๆก็รถหล่อหลัวแล้วเอาไปสักร้อยห้าสิบถ้าพี่ไปเปลี่ยนอย่างน้อยเอิญเนี่ยโอ้ยอย่าไปป้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่รัวรูเดิม อ่าเนื้อจักให้กูใบรอยแดงเปรียบ มึงพาไปเปลี่ยนอย่างหน่อยไม่เปลี่ยนไอ้บูนะ รอยกูรุ่นรถไปร้านร่มเติมลมความเต็มลมมันเดิมนี่ รอยนู่กับเสือเล่าเมากับลุงจะนั่นนู่นเลย ผมจะลาดไอ้หนุ่ยเบลอว่าเมียตายแล้วก็เดินเลยนี่ ไอ้หนุ่ยยอมรับจริงกว่าป้า มึงไอ้ที่นวลไม่รบมั้งแล้วเมียกูน้อยไอ้เปรต พอนี่ไม่เมียที่เดินใกล้บอกเบอร์อย่างนี้ ที่รู้ได้ก็สักคนเดียวนี้ อันนี้ อันนี้เพื่อรู้ได้สักคนเดี๋ยวไม่แน่หรอก
พี่ดมจะเดินทางวันนี้
พี่จะเดินทางวันนี้
แล้วพี่ไปกับใครกี่คน
ก็บอกว่าไปกับพี่เท่งหนูนุ้ยแล้วก็สีนวลนะ เป็นอยู่บ้าน สามวันถ้าพี่ไม่เจอแม่แล้วพี่จะกลับมาบ้าน
พี่สัญญานะสามวันไม่เจอแม่พี่ดมต้องกลับบ้าน
จ้ะเพน
เอาแหละน้องไปส่งพี่หน้าบ้านและตอนนี้พี่มีเงินติดตัวมาแล้วเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่แล้วสามพันอ่ะ
เอาอีกหมื่นเถอะพี่
เพน มันเกินความจำเป็นนะ นะ
ไม่หรอกนี่เงินส่วนตัวของเพน
มึงเล่เมียเพื่อนนะดิพวกไปไหนก็ให้ดูตัง ใจเมียเราแต่เรา จริงเออเมียเราทำใจสอนตรงไหนยบตรงไหนเหยียดแม่มปบหมด นั่นเนี่ยบันก้อนกูได้มาเจ้รอยไม่รู้ยบไหนยบไหนเอ็นรถเครื่องอย่างปบเมียกูเหยียดแม่ม กูก็ไม่รู้จำปลื้อวันก้อนได้มาโรยกลัวเมียย่าปบเหยียดมันกูกลืน กลืนเบียร์เออกลืนดังรอยโรว่ากูกลืนเบียร์เหยียดแม่มบังคับไอ้เท่งให้กูกินยาใต้ เมียเออ กินยาใต้เซ็ตเลือดเจือเลยรอยกลืนไปรอยบอกกี่ยกรอยห้าสิบหวานใจกันเลยได้ยก
อีตายโอ้กันหลายเปรต
วิ่งปนนั้น
เดี๋ยวน้องไปส่งพี่หน้าบ้าน
มาทางนี้เถอะเพน
อ่าทางนี้แต่พี่
อาเจ้กูต่อยถึงไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปจ้ะกู นี่ เห็ดแม่มขึ้นกี้มาก่อนตืบไม่ตกกับปลุยแล้วงานนี้
เดี๋ยว
ใช่แล้ว
ตาไม่ไปได้ไหม
แนวแนวแนว แล้วนายใจติดต้องไม่ไปแล้ว
หน่วยนู่นหน่วยไปแล้วที่นวลไปแล้วสู้คอยไป
ลูกคอยปุ้ยปลูอะไรตุ้ม นี่คนเตะจุนคือแม่มาลีแม่ติงไม่ใช่แม่นู่นนุยไม่ใช่แม่ที่นวลคุมต้องไป
กาคอยไป
แล้วนายคอยไปปลูเหล่า
ไปจึงไปนู่นน้องดมไปแล้วไปจึงไป ไปจึงไอ้น้องดมไปแล้วไปไปที่นวลไปจริงเออเล่นแบบ แต่เดี๋ยวเออจังหวะแค่แค่เมื่อยเมื่อยไปในเมืองเฮ้น้องดมมาแต่เดี๋ยวมันฮับหมอนวดให้มานวดเฮ้ได้หมอนวดจ้าที่ขึ้นแหละนวดกันให้ผูกฮักเลยจริงไหมที่นวดจังหวะหนักรององหาหนักได้ถึงไปฮะเอ๊ ไม่ต้องไปนะหมายยัก
อุบัติกันเลยอุบัติพวกบ้านรอบตัวนี้แหม
ไม่ต้องไปนะ
อุยแหม่มัดหู้เนี่ย
มึงโยบ้านเลยเตียงไม่ต้องไปเลย โยบ้านไม่ต้องไปไหนเลย
ไม่ชีวิตกูตอนนี้แล้วจะได้ดูแต่แหละ นี่กูไม่ได้ยกยาวมาได้แล้วแต่ว่า แต่
โยบ้านเลยเตียงนะไม่ต้องไปไหนเลย
ไปเวอร์ไป
มึงโยบ้านนะเตียงนะไม่ต้องไปเลยโยบ้านเลย
นี่กูอะไรแบบ
ไม่ต้องไปเลย
ไปเวอร์ไป
เหยียดแมมปี้ช่องตัวนุ่งก็ไปไม่ปนลุ่มมันเดี๋ยวนะ มึงโยบ้านนะเตียงนะไม่ต้องไปไหนเลย
กระหลับอ่ะ นี่กูเรียกตายกับซึกว่ามีนายกยางมาได้แล้วจะมาจะแหละ
ไม่ต้องร้องนายเตียงนะโยบ้านเลย
กระหลับว่า
เราโยบ้านยุ่งอีตายนี่ไม่ตีไปไรนี่
อยู่ไงเลย
แล่งานบ้านเรายุ่งอีแหละ
เดี๋ยวมึงหยุดอีตัวบัวป่ะให้พอแลกงานบ้านงานบ้านนี่ก็อ่านบ้านกูทำทุกสิ่ง ล้างจานกู หุงข้าวกู ตักน้ำใส่องกู ตัดหญ้าหัวกูตัดหญ้าไก่กู
ไก่พี่ได้กินหญ้า
เอามารองรังมันเลย กูทำถูกจริง อันละคืนว่าจนเจ็บวันเกี่ยวยาไม่ได้บอกกูเกี่ยวไว้กินเองเพียง ก็ยังไม่ดีเลยว่าว่าแหละ
เฮ้หยุดแต่เตียงหยุด โยบานนั่งเรายุ่งอีตายนี่ลงอบอในหมูนี่กันมดตั้งตัวแล้ว
แล้วมึงค่ายตักตีตุมีหมูไว้ขวกกันเหยียดผม จริงพี่น้องกว่าป้า อีตุ้มเรารักหมูเลี้ยงหมูก็รักไม่เต่า หมูตัวไหนโปโป้ไอ้กินไอ้กินปีหุ่นลุนลุนลุน หมูตัวไหนเมียเมียไอ้ตุ้มตีป้อมแล้ว เหยียดแหม่มคนเราเปรตคลั่นกับหึ่งพวกกับหมู กูว่าอยู่ปนนี้ตุ้มไม่เคยคิดว่าอยู่ไรกับหมูกว่าป้าแต่ก็แม่ควายนึกนึกอยู่บ้าง เอ็นปลายเลี่ยมเลี่ยมอยู่แต่ก็งอนมัวตายโห
เฮ้เต่งทวนดีแต่ว่าเราเรากันมาตั้งตัวแล้วนี่สู้โรจักแต่ใจเวลากันรักษามั้งไง
รักษาเพื่อ
คำมาในห้อง
แล้วไปไหนครับแล้วถอย
มาในห้อง
พันเพื่อ
คำเนี่ย
ถอย
เดี๋ยวแต่ทวนดีแต่ใจเวลากันรักษามั้งเล่นเรากันมาตั้งตัวแล้ว เล่นกันมาเร็วล่ามไปตั้งนู่นเร็ว เล่นอืมอันแบบพอมาตั้งตัวเร็ว
โอ้ นะ ผมมันเลวลุงเด้อ
อันเล่แต่ล่ามไปตั้งนู่นเร็ว ใช่
มาได้ไล่คืน ว่า มาช่วยก็อยู่ในอ่านไม่ได้ไล่คืนพอเว้นคืนนี้มันปล่อยตัวก็
เออชวนดีแต่ใช่นี่เวลากันรักษามั้ง อันเล่เรากันมาเร็ว เขาว่ายิดดิ
รวย
ที่เรากันมาเร็ว เฮ้ยอย่าตัวแบบชอบปูนเลย กันตายโง
อันเล็บ พอหมดลงนะ
พอมันเร็วกูเลยนะ ของนั้นมั้งแต่ทำนั้นมั้งกันนี่ตายนี่ ดูดนมใจเต็ม
พอหมดเร็วทุก
เฮ้ยไม่ใช่เบลอ ตั้มมาบาน อุ้ยเต่งใจ เต่งเต่งเต่งใจ
อย่าเจ้าอย่าแม่
อุ้ยเต่งใจ เต่งอย่างเบลอดิ เต่งบ้าเหรอใจเจผู้มาหายกันตัวเดียวช่วยเหรอ เต่งใจ อุ้ย
อย่าเจ้า
อุ้ยเต่งบ้าเหรออุ้ยเต่งใจ
อยู่ที่ไหน
อุ้ยเต่ง อุ้ยเต่งเบลอใจ อุ้ยไอเต่งอุ้ยไอเบลออย่าหยอกข้ากันดิเหรอเจ็บว่าเมตีนอยู่อุ้ยอย่าหยอกข้าดิอุ้ย
อย่าแตดแม่ม อีนี่อุบัติ ไอ้บอกกูหยอกข้าหยัดแม่มตดอยู่
แล้วเลือเพื่อนเกรง
ไม่เคยกับตดได้รังเคยหยัดแม่ ไปโรงพักแจ้งความ
ก็ว่าอะไร
ก็พยายามฆ่า
ตอนนี้กูตัดใจรังไข่ก็พยายามฆ่า
โอ้หยัดแม่ม มึงจะมีตุ้มคนเราคนใจเย็นมากับคนยิ่งตดได้รังก็ย่างหน่อยซ้ำตอนไม่ตกโคน
ไอ้
ว่าตด แจ้งความไปโรงพัก
เอาแต่เต็นแจ้งความกูแจ้งรถ
แล้วกูผิดไร
เต็นกับพิษ
กูผิดเพื่อ
รังไข่เต็นน้อยมาปิดปากวันกูไร
อ่าเจ้าคนนั้น
อุ้ยเต่งใจอุ้ย เต่งใจ อุ้ยเต่งใส่ อุ้ยโอ้ยเต่งใส่
อย่าเจ้า
อุ้ยเต่งบ้าเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเต่งอุ้ยเต่ง อุ้ยบ้าเลยเต่งใส่ อุ้ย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 เต่งอุ้ย
บ้านไอ้เต่งก็แค่โง่จุ๊บได้เหตุผม
อุ้ย
ดูเลยแต่ก็จุ๊บกันแต่ต่างพัวต่างเมีย
อุ้ย ไอ้
ไม่น่าใจปลิกหมากเลยก็แป๊กกันแต่นุ่งเหตุผม ไอ้เต่งไม่นักเลงเลยกว่าว่าได้ก็จุ๊บแกงกินแล้วคนเมียแต่วันนี้
โอ้ยโอ้ยเย่มาก่อน โอ้ยเย่มาก่อนอุ้ย
ไม่จ่ายแล้ว ไก่คืออีคือนี่จ้ามันคลิปโป้แต่นั่งโป้ปืนตัวลุง เล่ไม่ปืนแบบนั้นได้ไงผมจอบนั่งโป้อีตายกัน โอ้แต่แต่ตรงง่ายก็ไปตึงเมืองลุงก็เฉียดโกอยู่นู่นโป้กัน ไอ้เจ้า
อุ้ยเต็ง
เต็งเฮ้ยไปเต็ง ไอ้เต็งไปนั่งดมกายเต็งเฮ้ยเต็งไปเต็ง
ไปแต่หน่อยไม่ได้ไปแล้วอุ้ย
เหยียดแม่มแขวดขึ้นบนก็ไอ้เต็ง
เงอพี่ต้องแจกเป็นหน้าแพ้ ตอนนี้เธอมาแม่ เดอพี่ต้องจากเป็นหน้าแพ้ตอนนี้ตามมาเม เป็นทุกเตอุดมพล แบบนี้เชิญแถบสืบงาน เงินมาบอกเนี่ยเย็นเป็นหน้าแพ้ ไงยามแต่เราอยู่ น้องนาทูข้าไม่ เลือหน้าเย็นเป็นหน้าแพ้เข้ามาพัก คอยคนรักอยู่ที่ แค่งานยา เป็นหน้าแพ้ยิ่งเศร้ายังเศร้าใจและตั้งหน้าใหญ่เป็นหน้าแพ้ แต่เรื่องข้างหน้ามันยังยาว แต่ตั้งหน้าใหญ่เป็นหน้าแพ้ เรื่องข้างหน้ามันยังยาว
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพลัดพลิ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วาน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดและสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต่อยตาม วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่าหลวงปู่เปียนดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพันวัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นาน หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน ให้หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม
นำสายตาท่านผู้ชม มายังสถานเริงรมย์แห่งหนึ่ง ที่นี่เขาเรียกกันว่าติ๋มคาเฟ่ เจ้าของคาเฟ่นี้เธอมีชื่อเล่นว่าติ๋ม ชื่อจริงนั้นดารพันธ์ เช้าวันนี้ติ๋มได้เรียกนายปราบพนักงานภายในร้านขึ้นมาพบ และจะมีเรื่องอะไรพูดคุยสนทนากันบ้างติดตามนิยายของเราต่อมาครับ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ วายวาน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพรานถิ่นนานฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต่อยตาม วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียรดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้ สามพรานวัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเราวิ่งเล่นที่นาน หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ กราบท่านไปกราบรูปบ้านอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน ให้หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี ให้หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม
เมื่อยามดึกน้ำข้างตกนี้จะยกยิ่งเธอ เกมเตะเด้งเท่งแวว เบาเบาเย็นเศร้าใจแวว เลเนื้อหน้าอกมันตุนตกพองาม บ่าวรูปโลเห็นและแยกโทแกง งูกับเกียดนะกูเกลียดกูชัก ยัยตาในกะใจง่ายใจง่าย งูไม่ผิดที่มีกิจกลัวตาย ยัยกว่าตัวกะเงาวัววัดรอย ยัยเต่าใน งูคลืนไปได้ สัตว์ยอมตายมันยอมตายเพราะเรา ยัยกว่าตัวกะเงาวัววัดรอย ตัวน้อยน้อยตัวเต่านี้มีแรง ก็เตือนเด็กสาวเธออย่านอนแน่งงัดเด้งเสียมังอย่างนี้ลักมันเก่ง ยิ่งทำได้พวกผู้ใจชอบเพลง เสียก็เพลงจะเสียนิ่มเสียนวล เสียถูกทรงเสียถึงวงแผ่นนัก เสียกองเรียกจะเสียกองสงวน เสียไม่เหลือไรเสียใจนางนวล ต้องใครควร งี้แน่งี้นอน เราเป็นสาวอยู่คราวเดียวเท่านั้น เสียของสำคัญไม่มีเว้นหรือต้อง กลับมาเป็นสาวไม่เหมือนคราวก่อน ไม่แน่นอน มีงอนกับเคย เราเป็นสาวแต่ถึงคราวเสียหลัก เล่นชูเกมรักเสียหลักอยากงา งากไปพันพัวแต่มัวผู้ชายจะไม่ได้กับผู้ใจทุกวัน อยู่ไกลใจบอกว่ารัก สักพักใจมักแปรผัน สวยจริงงามโจดงามโจดเง หน้ากดแดงเว้น ตกกลางคืนจะค่ำคืนจำเรา มองนอนนะกะบอกแม่รัก มองนี้ใจพี่บอกรัก อยากนอนตักให้ลุงเดินเงา หนาวกายมันจะตายแล้วเรา ติมนงเยาไม่มีคู่จิตเชยเรียกแบบไหน ไงมาพบ ก็เพื่อปรารภเรื่องความรัก